สวัสดีค่ะ เมื่อผู้สมัครทำการส่งใบสมัครเรียนเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครเข้าเป็นนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ หลังจากเข้ามาที่หน้านี้ให้ผู้สมัครใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิดเพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกหลักสูตรที่ลงสมัครไว้เพื่อตรวจสอบได้เลยค่ะ เมื่อกดตรวจสอบ ผู้สมัครจะพบข้อความอยู่ระหว่างดำเนินการอนุมัติเอกสารและอนุมัติ หากยังไม่ได้รับการอนุมัติ อาจหมายถึงเอกสารยังไม่ถูกต้องครบถ้วน ผู้สมัครต้องดำเนินการแนบเอกสารใหม่ให้เรียบร้อย เมื่อเลื่อนลงมาในขั้นตอนที่ สอง ให้ผู้สมัครกดปุ่มพิมพ์ใบชำระเงิน โดยผู้สมัครสามารถชำระผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทย หรือแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือปริ้นใบชำระเงินเพื่อชำระได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการชำระเงินเพื่อสมัครสอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากผู้สมัครชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ขอให้ผู้สมัครติดตามการดำเนินการสอบทุกขั้นตอนได้ในช่องทางนี้ต่อไป จนครบทุกขั้นตอนของการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ ขอบคุณค่ะ